คุณผู้ชมคะมูลค้างคาวหรือว่าขี้ค้างคาวนั้นมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลจริงๆนะคะแต่การจะเข้าไปเก็บก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเสี่ยงตายเลยทีเดียวเหมือนกันซึ่งวันนี้ค่ะคุณหนุ่มอนุวัฒน์เองก็สวมวิญญาณเป็นนักผจญภัยลุยเข้าไปบนถ้ำที่สูงชันในจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะไปเก็บขี้ค้างคาวเนี่ยแหละค่ะภารกิจนี้จะเสี่ยงขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ขุมทรัพย์บินออกมาทุกเย็นที่เขาหน่อ ขี้ของพวกมันสร้างมูลค่ามหาศาล แต่กว่าจะได้ขุมทรัพย์ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อและอันตราย ด่านแรกก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เพราะว่าทีมงานต้องขึ้นทางชันระดับ สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา เพื่อไปที่ถ้ำค้างคาวที่รอผมอยู่นับร้อยล้านตัว แต่เมื่อมาถึงก็ต้องทำใจแล้วครับ เพราะว่าต้องปีนลำพะองหรือว่าไม้ไผ่ไต่หน้าผาขึ้นไป งานนี้ตกไปตายอย่างเดียว เพราะว่ามันสูงแล้วก็เสียวมาก เขาหน่อมีหลายถ้ำนะครับ ค้างคาวรวมกันนับร้อยล้านตัว แต่ผมอยู่ปากถ้ำเราก็ได้ยินเสียงค้างคาวทักทายมาจากด้านใน โดยไม่รู้ว่าอันตรายนั้นรอผมอยู่เบื้องหน้า เราต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าทางเดินนั้นเป็นหินและก็มืด คุณผู้ชมฟังเสียงให้ดีครับ ค้างคาวบินวนอยู่บนหัวผมเต็มไปหมด ท่ามกลางกลิ่นแอมโมเนียฉุนๆ เหมือนมันจะบอกพวกเราว่า อย่าบุกรุกเขตห่วงห้ามของพวกมัน เจอพี่หล่อแล้วล่ะครับ อยู่ในชุดเต็มยศ สวมเสื้อสองชั้น ปิดมิดชิดเหลือแค่ตา กำลังเก็บขี้ค้างคาว ถึงได้รู้ว่างานนี้ผมพลาด ใส่เสื้อผ้าแบบนี้จะเจอกับสี่กษัตริย์ ทั้งเห็บ หมัด เลือด และก็ไร
พวกหมัดนี้เขาก็จะมาอาศัย นะตัวเลือดนี่ กัดเลย ตัวเห็บนี่เจอตรงไหนกัดตรงนั้น ตัวเห็บ อ่า
นอกจากสี่กษัตริย์ขี้ค้างคาวแล้วก็กลิ่นที่เหม็นสุดยอดแล้วนะครับ ต้องระวังสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย
สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ ลุงชี้ผมเห็นผมเพิ่งเห็นเนี่ยเป็นงูเหลือมอะ ตัวใหญ่มาก
งูเหลือมตัวใหญ่นี้นะครับ อยู่ที่นี่มานานแล้ว ใครไม่รู้เส้นทางก็อาจจะเหยียบมันได้ วิธีการเก็บขี้ค้างคาว เจ้าของเขาทำผ้าใบคลุมหินเอาไว้ เพื่อง่ายต่อการกวาดหรือว่าตักมารวมกัน ขี้ค้างคาวที่เห็นอยู่นี้มูลค่ามหาศาลครับ ก็ใช้ทำปุ๋ยหรือว่าเป็นสารตั้งต้นผลิตระเบิด ทำให้ทุกซอกทุกมุมแม้กระทั่งมุมสูงๆจึงมีความหมายมาก ท่ามกลางความมืดนะครับ ก็เลยต้องเสี่ยงปีนลำพะองไปตามชั้นหินที่สูงเพื่อกวาดขี้ค้างคาวอย่างที่เห็นนี้แหละครับ
สูงมากอะพี่
โอ้โห ไปได้ยังไง
งานนี้ใจต้องมาก่อน เพราะว่าบางจุดต้องปีนพะองหรือว่าไผ่ลำเดียว บางจุดนอกจากจะปีนพระองค์แล้วต้องไต่ไปตามซอกหินเสี่ยงมากๆครับ จุดที่เสี่ยงที่สุดก็คือการเดินเข้าไปที่สระน้ำด้านในที่ไม่ค่อยมีใครได้เข้ามาก่อนนะครับผมกับทีมงานค่อยๆไต่หินท่ามกลางความมืดกลิ่นแอมโมเนียจากฉี่ค้างคาวเริ่มฉุนมากขึ้นทุกทีพอๆกับจำนวนค้างคาวมหาศาลนะครับที่บินอยู่บนหัวผมเหมือนจะบอกว่าผมนั้นมาไกลเกินไปแล้ว
โอ้ สองเลยครับ
เรียกว่าทุกตารางนิ้วมีแต่ค้างคาวเต็มไปหมดเลยนะครับนี่อย่างน้อยเพราะปกติจะเห็นมากกว่านี้
แต่ที่ทำแบบนี้เพราะว่าทั้งขี้ทั้งเยี่ยวนั้นหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยอะครับและที่สำคัญคือกลิ่นเหม็นมาก
ผมและทีมงานตัดสินใจออกเพราะว่ากลัวทั้งเห็บหมัดไรและก็เลือดบริเวณนี้เขาบอกว่ามีเยอะมาก สำหรับขี้ค้างคาวที่ได้ก็จะกวาดใส่กระสอบแบกออกไปที่หน้าปากถ้ำแต่การจะออกต้องเดินอย่างระมัดระวังครับ ปัญหานั้นไม่ได้อยู่ที่ขี้ค้างคาวอย่างเดียวแต่ว่าขาลงละสิครับเสี่ยงกว่าขาขึ้นอีก
ได้ขี้ค้างคาวกลับไปแล้วนะครับแต่ แต่สิ่งสำคัญที่ ยากกว่านั้นก็คือว่า ขากลับเนี่ยต้องไต่หน้าผากับพระองค์กลับไปแบบนี้แหละครับซึ่ง ก็จะกลับยังไง <laughs> ชวันคำหอมถ่ายภาพอนุวัฒน์จัดให้ไปแล้วนะครับค่อยๆไต่ละครับสวัสดีครับ